หืมเหม็น หืมเหม็นจังโว้ย หืมโคตรเหม็นเลยโว้ยบ้านใครที่ห้องน้ำเหม็น อย่ากดข้ามคลิปนี้นะครับ วันนี้ช่างกิจมีไอเทมลับกำจัดความเหม็น บอกก่อนว่า floor drain เนี่ยหรือรูระบายน้ำทิ้งในห้องน้ำเนี่ยมันจะส่งกลิ่นเหม็นย้อนกลับขึ้นมา เพื่อนๆที่มีบ้านเนี่ยเขาก็รู้อยู่นะครับว่ากลิ่นในห้องน้ำเนี่ยมันชอบกลิ่นเหม็นนี่นะครับไอเทมลับช่างกิจจะมา unbox เลยเปิดแล้วครับผมอันนี้ก็คือ Magdrain นะครับสำหรับบ้านที่กำลังจะสร้างห้องน้ำธรรมดาเนี่ยบ้านทั่วไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นย้อนกลับมา เนื่องจากว่ามันเป็นดักกลิ่นแบบธรรมดา แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติมันสามารถระบายน้ำได้เร็วถึง 32 ลิตรต่อนาทีเลย และที่สำคัญคือมันกันกลิ่นย้อนกลับด้วยครับผมครบจบเป็นที่เดียวเหมาะสำหรับบ้านที่เราจะก่อสร้างแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับผมอ้าวแล้วถ้าฉันมีบ้านแล้วล่ะ ฉันก็ทำยังไง แบบนี้ฉันก็หมดสิทธิ์แล้วสิ ไม่ต้องกังวลไปเลยครับผมช่างกิจมีไอเทมลับตัวเล็กมาแนะนำเหมือนกันนี่เลยครับนี่เปิดมาแรกก็จะเป็นนี่เลยนี่แล้วก็จะมีฝาอีกอันหนึ่งด้วย ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสำหรับติดตั้งท่อที่สมมติคุณลูกค้าเนี่ยมีฝา floor drain อยู่แล้วใช่ไหมก็สามารถถอดอันเดิมออก แล้วเอาเนี่ยเสียบเข้าไป ซึ่งตัวนี้น่ะมันก็สามารถกันกลิ่นย้อนได้เหมือนกันครับ แล้วก็เวลาคุณลูกค้าอาบน้ำเนี่ยมันก็จะระบายปกติ ไม่ต้องห่วงไปครับผม เดี๋ยวเรามาจำลองง่ายๆฉบับต่อบ้านให้ดูกัน สาเหตุที่ช่างกิจเลือก Magdrain ตัวเล็กมาเนี่ยเอาง่ายๆคุณสมบัติมันก็เหมือนกับเจ้าตัวใหญ่นั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยมันจะจำลองง่ายกว่าเลยเอามาจำลองให้ทุกคนดูวางเลยครับปั๊บอันนี้น้ำเนี่ยจำลองว่ามีการระบายน้ำทิ้งเนี่ยดีไหมเพื่อนจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีการแฉกแบบเนี้ย3-4 ทางเลย ก็คือมันระบายน้ำดีและระบายน้ำเร็วมาก ต่อมานะครับผมเราก็จะมาจำลองว่าเจ้าตัว Magdrain เนี่ยมันกันกลิ่นย้อนท่อได้จริงหรือเปล่า ซึ่งในแก้วเนี่ยมันจะมีควันที่เปรียบเสมือนกลิ่นนะครับผมว่ามีการย้อนท่อหรือเปล่านี่ครับผมถ้าเราสังเกตมันจะไม่เห็นมีควันขึ้นมาเลยนะครับผมแต่ถ้าผมกดลงไปนะครับนี่ครับปึ๊บนี่เพื่อนเห็นไหมเนี่ยมันจะมีควันขึ้นมา แต่สมมติผมปิดปึ๊บนี่ไม่เห็นมีควันเลยแปลว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกันกลิ่นย้อนท่อขึ้นมาได้จริงๆครับและผมจะดึงออกกันนะครับปึ๊บอันนี้ไหมเนี่ยเพื่อนๆสงสัยว่าผมโกหกหรือเปล่านี่ควันจริงครับเนี่ยควันจริงไหมโชยขึ้นมาเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาให้ทุกคนดูเลย ปั๊บเนี่ยมันมียางนะครับผมที่มันช่วยกันกลิ่นย้อนขึ้นมา ซึ่งช่างกิจบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมกันทั้งกลิ่นย้อนระบายน้ำได้ดี หมดปัญหาเรื่องกลิ่นที่มันตีขึ้นมาในบ้านครับผม